การูด้าอีเกิ้ล การูด้าฟีนิกซ์ ครัชเกียร์ของพระเอกแบบนี้มันจะสุดยอดขนาดไหนกันเชียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องครัชเกียร์ในคลิปนี้นะครับ จะมาด้วยเรื่องข้อมูลของครัชเกียร์ที่มีชื่อว่าการูด้าอีเกิลแล้วก็การูด้าฟีนิกซ์นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นครัชเกียร์ของตัวพระเอกเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำครัชเกียร์ของอ่าไกคิไปแล้วนะครับ อันนั้นก็คือเป็นตัวละครโปรดของผมแล้วเนาะก็มาถึงครัชเกียร์ของพระเอกกันบ้าง ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยการูด้าอีเกิลผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็มีคอนเซปต์อะไรต่างๆนานาที่น่าสนใจ มีข้อมูลเบื้องหลัง backstory อะไรที่มันเกี่ยวกับครัชเกียร์ทั้งการูด้าอีเกิลแล้วก็การูด้าฟีนิกซ์เยอะมากครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปรู้จักการูด้าอีเกิลการูด้าฟีนิกซ์พร้อมกับท่าไม้ตายของครัชเกียร์คันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งท่าไม้ตายนั้นก็คือ Shining Sword Breaker นั่นเองนะ ก็เรียกว่ามีหลายประเด็นที่น่าสนใจพูดคุยกันได้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบรู้จักครัชเกียร์ของพระเอกกันเป็นแน่แท้ครับ ก่อนอื่นเราต้องพูดถึงการูด้าอีเกิลนะครับว่าเขามีจุดกำเนิดอะไรมาได้ยังไงครับ เดิมทีแล้วเนี่ยการูด้าอีเกิลที่เราเห็นว่าพระเอกอย่างมาริโนโคยะมีการใช้นะครับ เป็นครัชเกียร์ที่เป็นของดูต่างหน้าของพี่ชาย นั่นก็คือมาริโนยูยะนั่นเองครับ ซึ่งมาริโนยูยะนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเขาต้องการครัชเกียร์ที่แข็งแกร่งมากๆ เพื่อไว้สำหรับไปต่อสู้ใน World Cup ซึ่งใน World Cup ก็จะมีผู้เข้าแข่งขันจากหลากหลายประเทศนะครับที่เข้ามาร่วมแข่งแล้วทีนี้มีคู่แข่งคนนึงแหละที่มาริโนยูยะเนี่ยเขาก็อยากจะได้ต่อสู้ ซึ่งคนนั้นเป็นคู่ปรับที่เขายอมรับจากใจนะครับนั่นก็คือไฮริชกังนั่นเอง เขาก็เลยคิดว่าจะใช้การูด้าอีเกิลคันนี้ในการที่จะต่อสู้กับคู่แข่งคนนั้นนะครับเขาก็เลยขอร้องเพื่อนรักอย่างอเล็กซ์บอกซึ่งอเล็กซ์คนนั้นก็คือจะเป็น Gear Master ซึ่ง Gear Master เองเนี่ยก็คอยมีหน้าที่ในการ maintenance หรือปรับปรุงอะไรครัชเกียร์ให้กับคนในทีมนะครับคือโจทย์ของยูยะบอกว่าอยากได้ครัชเกียร์ที่มันมีเอกลักษณ์และก็ท่าให้ดีคือมันสามารถใช้ท่าไม้ตายที่มีความเฉพาะตัวได้ ซึ่งอเล็กซ์เนี่ยเรียกว่ารับโจทย์มาก็คือถือว่าเป็นภาพกว้างเหมือนกันนะครับคือแบบยังไงก็ตามอยากได้ครัชเกียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างโดยที่ว่าตัวของยูยะเองก็จะเตรียมฝีมือเอาไว้ให้เหมาะสมกับครัชเกียร์คันใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาครับซึ่งการูด้าอีเกิลที่เราเห็นนะครับก็ดูแล้วเป็นครัชเกียร์ที่มีคันสีฟ้านะครับแล้วก็อาวุธหลักในการโจมตีของเขาเนี่ยคือจะเป็นดาบที่อยู่ด้านหน้าครับซึ่งถ้าเราดูภาพรวมองค์รวมแล้วนะครับส่วน body ก็คือจะคล้ายๆเป็นหน้ากากอัศวินซะด้วยนะครับอ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมโยงไปยังการูด้าฟีนิกซ์อีกทีหนึ่งครับซึ่งการูด้าอีเกิลคันนี้นะครับถือว่าเป็นครัชเกียร์ที่สร้างขึ้นมาด้วยอุปกรณ์ handmade ทั้งหมดครับผมคืออันนี้ต้องบอกเลยว่าอเล็กซ์บอกเขามีความเป็นอัจฉริยะจริงๆ ถึงสามารถสร้างครัชเกียร์ที่สุดยอดแบบนี้ขึ้นมาได้ครับซึ่งการูด้าอีเกิลนะครับจุดเด่นของเขาก็คือสามารถโจมตีด้วยพลัง dash และ spin ได้อย่างสมดุลเลยครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยครัชเกียร์เกินครึ่งนะครับจะมีประเภทที่ว่าอันเนี้ยถนัด dash อันเนี้ยถนัด spin ครับแต่การูด้าอีเกิลคือเรียกว่าครบถ้วนสมดุลทั้ง สอง อย่างเลย แล้วพอการูด้าอีเกิลถือกำเนิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมาริโนยูยะเขาก็ให้กำเนิดท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Shining Sword Breaker ครับอันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันใน part ของท่าไม้ตายเนาะท่าไม้ตายเนี่ยมันจะสอดคล้องกับตัวการูด้าอีเกิลเลยนะครับนั่นก็คือว่าการูด้าอีเกิลด้วยความที่ดูชื่อก็รู้ใช่ไหมครับการูด้าเนี่ยคือครุฑแล้วก็ อีเกิลก็คืออินทรีนั่นเองครับผมซึ่งชื่อแม่งเอานกมาใส่รวมกันอย่างนี้แล้วเนี่ยความสามารถในการบินก็ต้องมาสิครับการูด้าอีเกิลถือว่าเป็นครัชเกียร์ที่มีความสามารถในการล่องกลางอากาศได้เป็นอย่างดีครับผมโดยการจะใช้ท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ได้นั้นจะต้องมีการฝึกฝนด้วยการ release ให้มันเกิดแรงหมุนที่จะสามารถใช้ท่าไม้ตายนั้นได้ครับยูยะก็มีการฝึกท่าไม้ตายนี้พร้อมกับบันทึกเรื่องราวต่างๆนานาเกี่ยวกับการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยลงในบันทึกลับของเขาแล้วก็บันทึกลับอันนี้ถูกส่งให้กับโคยะในภายหลังนั่นเองครับทีนี้นะครับพอยูยะประสบอุบัติเหตุตายไปปุ๊บเนี่ยการูด้าอีเกิลนี้จะเรียกว่าเป็นของดูต่างหน้าอยู่กับบ้านของโคยะเลยก็ได้แต่ทีนี้เนี่ยวันหนึ่งที่โคยะเขาแตกหักกับมันกันจิใช่ไหมครับเขาก็เอาครัชเกียร์คันนี้ไปต่อสู้กับมันกันจิซึ่งตอนนั้นอ่ะมันกันจิยังไม่มีไกคิครับผมยังใช้โกเกสึอยู่นะแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยใช้คำว่าจบลงด้วยการเสมอได้ครับและคราวนี้โคยะเขาก็ใช้การูด้าอีเกิลในการต่อสู้เรื่อยมานั่นเองครับพอเขาได้เจอกับเคียวสุเกะนะครับผมเคียวสุเกะจะมีการวิเคราะห์ครัชเกียร์คันนี้ให้นะครับว่าการูด้าอีเกิลเนี่ยเป็นครัชเกียร์ที่มีพลังอะไรภายในซุกซ่อนอยู่เยอะมากและด้วยความที่เคียวสุเกะเขาเป็น Gear Master ที่มีความสนใจกับครัชเกียร์แบบนี้อยู่แล้วครับเขาก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโทบิตะคลับด้วยด้วยความที่ว่าโคยะเองก็มีการตื้อนะครับแล้วบวกกับเคียวสุเกะเขาก็สนใจการูด้าอีเกิลเขาก็มีการเข้ามาดูว่าการูด้าอีเกิลสามารถมีศักยภาพอะไรยังไงได้บ้างจนวันหนึ่งเนี่ยได้ค้นพบท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Shining Sword Breaker แต่ว่าท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker นี้โคยะเนี่ยใช้ใช้ถี่มากจนเกินไปครับแล้วอันเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่อง support มาอีกทีหนึ่งว่าที่จริงแล้วเนี่ยท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker เป็นท่าไม้ตายที่มันจะสร้างความเสียหายให้กับตัวการูด้าอีเกิลเองด้วยแล้วการูด้าอีเกิลที่ใช้ท่าไม้ตายนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้มีการทำการ maintenance ซ่อมแซมให้มันอยู่สภาพที่ใช้งานได้ดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้วันหนึ่งเนี่ยการูด้าอีเกิลต้องแตกสลายไปครับผมเรียกว่าครัชเกียร์พังจากการที่ใช้ Shining Sword Breaker มากจนเกินไปนั่นเองครับอันนี้ก็คือนับเป็นจุดจบของการูด้าอีเกิลของโคยะได้นะครับที่ต้องพูดว่าการูด้าอีเกิลของโคยะเพราะว่าในโลกนี้ยังมีการูด้าอีเกิลอีกหนึ่งคันครับผมซึ่งอเล็กซ์บอกนะครับจากที่เขาเคยสร้างการูด้าอีเกิลให้กับมาริโนยูยะแล้วเนี่ยวันหนึ่งนะครับก็มีเหตุจำเป็นให้เขาได้สร้างการูด้าอีเกิลให้กับหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาร์ลอสครับซึ่งคาร์ลอสเนี่ยครับผมเป็นคนที่เป็นสาเหตุการตายของมาริโนยูยะนะซึ่งเขาจะเจออุบัติเหตุแต่ว่ามาริโนยูยะเข้าไปปกป้องเขาซะก่อนครับและทีนี้เนี่ยคาร์ลอสเขาก็ปิดใจนะครับโทบิตะ owner ก็ขอให้อเล็กซ์เนี่ยช่วยมาคุยช่วยมาดูคาร์ลอสให้หน่อยซิแล้วสิ่งที่คาร์ลอสมีปฏิกิริยาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบครัชเกียร์เป็นรูปของมาริโนยูยะอย่างเงี้ยและทีนี้นะครับอเล็กซ์เขาก็ได้สร้างครัชเกียร์คันใหม่ให้กับคาร์ลอสก็คือเป็นการูด้าอีเกิลเลยพร้อมกับอยากสอนท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ให้ด้วยครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าบันทึกลับการใช้ท่าไม้ตายของการูด้าอีเกิลเนี่ยมาริโนยูยะบันทึกไว้แล้วอเล็กซ์ก็มาสอนให้พร้อมกับให้บันทึกนั้นให้คาร์ลอสเนี่ยเอาไปใช้ท่าไม้ตายจนได้ซึ่งคาร์ลอสเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็มีความสามารถมีพรสวรรค์มากพอที่จะใช้ Shining Sword Breaker ได้นะครับทำให้เขาสามารถใช้ Shining Sword Breaker ในการแข่งขันมาตลอดจนเข้าถึง World Cup นี้ครับแต่ว่าคาร์ลอสเนี่ยครับมีจังหวะที่เขาเข้าสู่ด้านมืดเหมือนกันครับคือเข้าไปแข่งขันในเกียร์แพนคราทิออนที่เป็นการแข่งขันครัชเกียร์ใต้ดิน ซึ่งสถานการณ์นั้นทำให้คาร์ลอสจิตใจมืดดำพร้อมกับการูด้าอีเกิลของคาร์ลอสกลายเป็นสีดำซึ่งถ้าเป็นคนอื่นจะเรียกว่า Black Garuda Eagle แต่ว่าคาร์ลอสเนี่ยเขาจะเรียกว่าการูด้าอีเกิลตามปกติไปนั่นเองครับซึ่ง Black Garuda Eagle มันก็จะเป็นพลังสีมืดดำแล้วก็สามารถใช้ Shining Sword Breaker โจมตีศัตรูได้ซึ่งต้องบอกว่าการใช้ Shining Sword Breaker ของคาร์ลอสคือแบบสุดยอดกว่าโคยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรสวรรค์ที่ผมได้บอกไว้ตอนเมื่อกี้นะครับแล้วก็เขาสามารถใช้ Shining Sword Breaker โดยที่ว่าตัว การูด้าอีเกิ้ล นั้นเกิดความเสียหายน้อยมากๆและเขาก็สามารถ maintenance ดูแลไม่ให้การูด้าอีเกิลเกิดความเสียหายนั่นเป็นประเด็นที่ว่าโคยะใช้ประมาณสักไม่ถึงสิบครั้งอะเนาะก็ครัชเกียร์พังไปแล้วครับคาร์ลอสเนี่ยเท่าที่ดูสถิติก่อนเข้าแข่ง World Cup เนี่ยเขาใช้ Shining Sword Breaker ไปห้าสิบกว่ารอบแล้วนะครับซึ่งเคียวสุเกะได้ยินข้อมูลนี้ตกใจเลยว่าเกียร์มันทนได้ขนาดนั้นได้ยังไงวะของโคยะแม่งยังพังไปแล้วเลยอะซึ่งต้องเรียกว่าคาร์ลอสเขามีพรสวรรค์มีความสามารถก็เลยทำให้เขาสามารถใช้การูด้าอีเกิลมาจนถึงการแข่งกับโคยะได้นั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกพรสวรรค์ของคาร์ลอสได้เป็นอย่างดีนะว่า Black Garuda Eagle ของเขาเนี่ยมันทรงพลังมากๆก็คือว่าครัชเกียร์ทั่วโลกณเวลานั้นนะครับมีการเปลี่ยนรูปแบบไปใช้ วี ที Chassis หมดแล้วซึ่งมันจะเสริมแรง spin เสริมแรง dash อย่างเงี้ยมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่ว่า Black Garuda Eagle ของคาร์ลอสนั้นนะครับไม่มีการใช้ วี ที Chassis แต่อย่างใดเลยเป็น normal chassis ที่สามารถเชือด วี ที Chassis ได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับก็จบไปในส่วนของ part Garuda Eagle นะครับต่อไปจะพูดถึง part Garuda Phoenix ครับ Garuda Phoenix นะครับ story น่าสนใจมากเลยนะคือก่อนหน้านี้ผมพูดถึงตัวละครอเล็กซ์บอกแล้วก็มาริโนยูยะซึ่งเป็นพี่ชายของพระเอกแล้วก็เป็น Gear Master ประจำทีมนะเวลานั้นใช่ไหมเขาสองคนร่วมมือกันร่วมวางแผนร่วมออกไอเดียกันในการสร้างการูด้าอีเกิลขึ้นมาแต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันที่เป็นยุคของพระเอกอย่างเงี้ยตัวของโคยะก็ไม่ได้ขอให้เคียวสุเกะเนี่ยสร้างครัชเกียร์ให้แต่ว่าเคียวสุเกะครับเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนกันจากการที่ว่าเขาเห็นเพื่อนของเขาเนี่ยสูญเสียครัชเกียร์ไปแล้วในการต่อสู้ก่อนที่จะเข้าสู่เอเชียครับอย่างเงี้ยแทนที่เขาจะเอาเวลาไปปรับปรุงเกียร์ของเขาเพื่อจะต่อสู้กับพวกทีมไมตี้เกียร์ใช่ไหมเขาเนี่ยเอาเวลาไปสร้างครัชเกียร์คันใหม่ให้กับโคยะเลยครับซึ่งครัชเกียร์คันนั้นเดิมทีมันไม่มีชื่อนะครับเป็นครัชเกียร์คันแบบสีเงินเงินเทาๆนิดนึงแต่ความพิเศษของครัชเกียร์คันนั้นก็คือว่าเป็นครัชเกียร์ที่สร้างขึ้นด้วยระบบ วี ที Chassis ครับซึ่งสามารถสไลด์ battery box ได้เป็นคันที่สองของโลกนะเพราะคันแรกที่ทำได้ก็คือไกคิของมันกันจินั่นเองครับซึ่งครัชเกียร์ที่เคียวสุเกะสร้างให้อันนี้นะครับโคยะก็ต้องใช้ต่อสู้กับโทโดโรกิโดยตอนแรกแม้ว่าจะเป็น วี ที Chassis ก็ตามแต่โทโดโรกิเนี่ยเขาสามารถที่จะต่อสู้ได้สบายครับผมเพราะว่าเขาสามารถควบคุมครัชเกียร์ได้ดีก็สามารถหลบการโจมตีแล้วก็สวนกลับได้โดยที่ว่าโคยะก็ลำบากเหมือนกันครับแต่ว่าในการต่อสู้กับโทโดโรกิในรอบที่สองครัชเกียร์คันใหม่ของโคยะคันนั้นนะครับมันเกิดปัญหาที่ว่าฟันเฟืองมีรอยร้าวขึ้นแล้วครัชเกียร์ที่สร้างขึ้นมาคันนี้เวลาทั้งหมดเท่าที่มีที่เคียวสุเกะสามารถทำได้คือไม่มีอะไรอะไรมาเปลี่ยนได้เลยครับคือเฟืองพังตอนนี้แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้ได้ต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้อยู่ๆก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเดิมทีแล้วเคียวสุเกะสร้างเกียร์คันนี้ขึ้นมาให้โคยะโดยที่มี base เป็นการูด้าอีเกิลครับหมายความว่าชิ้นส่วนต่างๆนานารูปแบบขนาดแชสซีอะไรพวกนี้มันคล้ายกับการูด้าอีเกิลมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฟันเฟืองดั้งเดิมของการูด้าอีเกิลอาจจะใช้กับครัชเกียร์คันนี้ได้ก็ได้ซึ่งมันใช้ได้จริงๆครับผมแล้วทีนี้เคียวสุเกะแม่งก็เพิ่งมาเฉลยว่า ฉันสร้างขึ้นมาโดยมีพื้นฐานจากตัวการูด้าอีเกิลนะและคนที่จะสืบทอดชื่อการูด้านี้ได้ก็คือนายนะโคยะและโคยะก็อืมโอเคได้ลืมสนิทไปเลยว่าจะต้องตั้งชื่อให้กับเกียร์คันนี้นะและโคยะก็ตั้งชื่อเกียร์คันนี้ว่าการูด้าฟีนิกซ์นั่นเองครับอ่าแล้วก็ใช้ต่อสู้กับโทโดโรกิจนสามารถเอาชนะมาได้ ซึ่งจังหวะที่สามารถเอาชนะมาได้นี้เราจะเห็นครัชเกียร์คันนี้มีความสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วครับมีสีมีอะไรโผล่ออกมานะจากการที่โคยะ release ไปในการต่อสู้ยกที่สามเมื่อกี้ครับซึ่งตัวการูด้าฟีนิกซ์ที่เราเห็นความสมบูรณ์ของมันแล้วเราก็มาดูสภาพองค์รวมซิว่ามันเป็นยังไงซึ่งที่จริงแล้วรูปลักษณ์มันมีความคล้ายกับการูด้าอีเกิลจริงๆครับแต่ว่าดูจะมีการใส่สีเหลืองอะไรพวกนี้มาประดับประดาให้มันดูแบบมีความอลังการมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอาวุธหน้าก็คือจะเป็นลักษณะของดาบเหมือนเดิมแล้วก็ความพิเศษของมันจะอยู่ที่ rear weapon ครับผม rear weapon ก็คือเป็นอาวุธที่อยู่ด้านหลังครับถ้าเกิดว่าใครเคยซื้อ Crush Gear มาเล่นนะครับเราจะรู้ว่ามันมี front weapon ซึ่งเป็นอาวุธด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นอาวุธหมุนอาวุธแทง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 อะไรเงี้ยปกติแล้วอาวุธหน้ามันจะขยับได้อยู่แล้วครับผมแต่ทีนี้อาวุธหลังเนี่ยบางตัวขยับไม่ได้บางตัวขยับได้ของโคยะเนี่ยเรียกว่าขยับได้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆโล่อัศวินอยู่ด้านหลังครับผมซึ่งถ้าพูดถึงอันที่ขยับไม่ได้เนี่ยก็คือจะไม่ใช่เรียกว่า rear weapon จะเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ติดหลังตามปกติครับซึ่งไกคิไม่มี rear weapon ครับผมหมายความว่าของโคยะที่เป็นการูด้าฟีนิกซ์เนี่ยครับถือว่าเป็น วี ที Chassis คันที่สองของโลกแต่เป็น วี ที Chassis ที่มี rear weapon คันแรกของโลกครับซึ่งต้องบอกว่าลักษณะของการูด้าฟีนิกซ์เนี่ยมันส่งเสริมให้ตัวของมันมีความละม้ายคล้ายอัศวินนะครับดูจากโครงหน้าที่มันคล้ายๆกับหมวกอัศวินแล้วแล้วก็มีอาวุธเป็นดาบด้วยและข้างหลังก็มีโล่อย่างเงี้ยนะครับดูยังไงก็อัศวินอัศวินเลยครับผมและก็ตามคำพูดของเคียวสุเกะที่ว่ามันมีการอ้างอิงพื้นฐานมาจากของการูด้าอีเกิลทั้งหมดนะครับลักษณะการต่อสู้การเคลื่อนไหวการบินการใช้สายลมในการต่อสู้ก็จะเหมือนกับการูด้าอีเกิลด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีทั้ง วี ที Chassis ด้วยแล้วก็เป็นครัชเกียร์ที่สร้างขึ้นมาใหม่มีความทันสมัยมากกว่าตัวการูด้าอีเกิลแล้วก็คนสร้างเป็นจินเคียวสุเกะ Gear Master ประจำทีมอย่างเงี้ยมันก็ต้องสุดยอดมากๆเลยใช่ไหมครับโคยะเองก็สามารถใช้ต่อสู้มาได้เรื่อยๆนะครับคือโคยะเนี่ยใช้การูด้าฟีนิกซ์ไปประมาณหนึ่งนะจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเคียวสุเกะบอกว่าตัวของการูด้าฟีนิกซ์สามารถใช้ Shining Sword Breaker ได้แค่สามครั้งนะโคยะไม่งั้นมันอาจจะพังเหมือนตอนการูด้าอีเกิลก็ได้แต่โคยะครับเท่าที่เนื้อเรื่องเราเห็นนะโคยะใช้ Shining Sword Breaker รัวมากแต่การูด้าฟีนิกซ์ก็คืออยู่รอดมาจนถึงตอนสุดท้ายได้นะครับอาจจะเป็นแบบว่าตัวของเคียวสุเกะมีการ maintenance ดีมากกว่าตอนของการูด้าอีเกิลหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับแต่ให้เห็นว่าท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ใช้ได้อย่างเสถียรและรุนแรงกว่าของที่เคยใช้มาของการูด้าอีเกิลครับทีนี้รอกันมานานแล้วเราจะพูดถึงท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker นะครับซึ่งท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ถือเป็นท่าไม้ตายที่มาริโนะยูยะคิดค้นขึ้นมาและเป็นท่าไม้ตายสำหรับการูด้าอีเกิลแล้วก็การูด้าฟีนิกซ์นั่นเองครับซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับมันจำเป็นต้องใช้ลักษณะการ release แบบพิเศษนะครับคำว่า release ก็คือการปาลงสนามนั่นเองนะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีการปาเกียร์ลงสนามก็คือโยนลงไปให้มันลงสนามไปแล้วก็ไปต่อสู้กันในสนามใน field ก็ว่ากันไปนะแต่ว่าของการูด้าฟีนิกซ์กับการูด้าอีเกิลเวลาที่จะใช้ Shining Sword Breaker ต้อง release ด้วยการหมุนตัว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 แล้วก็โยน Crush Gear เข้าไปที่ field ครับผมซึ่งลักษณะการปาเข้าไปนะครับเกียร์จะพุ่งไปในลักษณะของบูมเมอแรงครับผมก็คือพุ่งเข้าไปแล้วก็หมุนกลับมาที่ field ของตัวเอง แล้วทีนี้นะครับเกียร์จะเกิดแรงหมุนวนไปวนมาวนไปวนมาและจะมีแรงอันมหาศาลมากพอ ที่จะสามารถปล่อยท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ได้ และพลังการทำลายล้างของท่าไม้ตายนี้ก็ต้องบอกว่าสูงมากนะครับซึ่งวิธีการต้านท่าไม้ตายนี้หลักๆที่เคยเห็นในเนื้อเรื่องก็คือจะมี สี่ อันครับผมอันแรกเลยก็คือว่าคู่ต่อสู้จะต้องโจมตีไม่ให้ท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker เนี่ยมันได้ออกฤทธิ์ก่อนนะเพราะว่าท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker แล้วดั้งเดิมมันจะหมุนหมุนหมุนไปเพื่อที่จะสร้างแรงให้เข้าสู่ท่าไม้ตายได้ครับซึ่งในอนิเมะจุดสังเกตง่ายๆเลยครับผมเกียร์มันจะหมุนไปแล้วก็ดูเหมือนมีขนนกสีเหลืองๆเนี่ยตามหลังมานั่นเองครับซึ่งจุดนั้นแหละครับเรียกว่าจุดที่พร้อมจะเข้าสู่ท่าไม้ตายแล้วถ้าเบรกได้ก็รีบเบรกนะเวลานั้นครับแต่ถ้าเบรกไม่ได้ปุ๊บก็ต้องไปหลบท่าไม้ตายเอาซึ่งคนที่เคยหลบท่าไม้ตายนี้ได้อย่างสง่างามก็คือมันกันจินั่นเองนะครับคือโคยะเนี่ยใช้ Shining Sword Breaker มาเพื่อที่จะหวังปะทะกับมังกรเพลิงน้ำแข็งพิฆาตของมันกันจิแต่มันกันจิแม่งไม่ใช่ท่าไม้ตายครับผมใช้ spin ใช้ วี ที spin ในการหลบการโจมตีเฉยเลยครับผมเออก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถหลบเลี่ยงท่าไม้ตายนี้ได้ครับและอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโมฮัมเหม็ดรัมซีครับโมฮัมเหม็ดรัมซีนะครับผมเขาเป็นคนที่ต่อสู้กับโคยะใน Second Stage ซึ่งเขาสามารถใช้พลังที่เรียกว่า Pyramid Power ในการที่จะป้องกัน Shining Sword Breaker ได้โคยะเนี่ยอยู่ๆว่าเร่งพลังได้ด้วยความแค้นที่มีต่อคาร์ลอสนะครับเขาก็เลยสามารถที่จะเจาะ Pyramid Power นั้นแล้ว Pyramid Power ที่เรียกว่าเอาไม่อยู่นั้นนะครับก็โดนโคยะโจมตีจนครัชเกียร์เละไปนั่นเองครับซึ่งอันนี้บ่งบอกได้นะครับว่าถ้าโคยะไม่สามารถเจาะ Pyramid Power เข้าไปได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกท่าไม้ตายหนึ่งที่น่ากลัวที่สามารถบล็อก Shining Sword Breaker ได้เลยนะแล้วก็ต่อมาวิธีการที่สี่นะครับอันนี้ซื่อๆเลยนะคือถ้าเกิดว่าท่าไม้ตายมันทำงานไปแล้วมันโจมตีไปแล้ววิธีการก็คือว่าอีกฝ่ายต้องใช้ท่าไม้ตายในการโจมตีแบบตาต่อตาเลยครับเพราะว่าถ้ารับการโจมตีตามปกติแล้วเกียร์คันนั้นก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมอาจจะโดนท่าไม้ตายโจมตีตกสนามไปเลยก็ได้และทีนี้กลับไปที่วิธีแรกที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้ Shining Sword Breaker แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยโจมตีเพื่อหยุดท่าไม้ตายก่อนปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาปัญหาหนึ่งที่คนใช้การูด้าอีเกิลหรือการูด้าฟีนิกซ์มักเจอก็คือว่าตอนนี้สูญเสียแรงหมุนไปแล้วถ้าสูญเสียแรงหมุนไปแล้วก็เท่ากับว่าไม่สามารถใช้ท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ได้วิธีการก็คือต้องสร้างแรงหมุนขึ้นมาใหม่ครับเท่าที่เคยเห็นก็คือจะเป็นลักษณะของใช้พลังหมุนของเกียร์อีกฝ่ายหนึ่งแบบเหมือนกับว่าเข้าไปกระโดดประชิดแล้วก็ดึงแรงหมุนของอีกฝ่ายหนึ่งมาครับทำให้ตัวเองมีแรงหมุนที่มากแล้วก็จะสามารถเข้าสู่ Shining Sword Breaker ได้อีกรอบหนึ่งหรืออีกวิธีการหนึ่งนะครับอันนี้คลาสสิกเลยก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้ท่าไม้ตายในลักษณะของพายุตัวเองพุ่งเข้าไปปะทะกับพายุนั้นและใช้พายุนั้นในการดึงแรงหมุนกลับมาก็สามารถทำได้ครับเคสนี้เราจะได้เห็นว่าจิโร่ก็คือว่าใช้ Hurricane Crusher อยู่ดีๆแม่งไอ้การูด้าอีเกิลหรือการูด้าฟีนิกซ์แม่งจะพุ่งเข้ามารับแรง Hurricane Crusher เพื่อเพิ่มแรงหมุนนั่นเองครับในส่วนของท่าไม้ตาย Shining Sword Breaker ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ผมบวกให้อีกอันนึงนะครับก็คือเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Shining Smasher ซึ่งท่าไม้ตายเนี่ยโคยะใช้กับครัชเกียร์อยู่สองคันครับคือเคยใช้ตอนใช้ Arc Cavalier นะครับคือเป็นครัชเกียร์ที่ได้มาจาก Chain Fire Stain นะตอนนั้นก็คือเอาไปต่อสู้ในเกียร์แพนคราติออนแล้วก็สามารถเอามาใช้กับการูด้าฟีนิกซ์ได้ด้วยครับเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของโคยะกันละกันเนาะไม่ใช่ท่าไม้ตายของการูด้าอีเกิลแล้วก็การูด้าฟีนิกซ์แต่อย่างใดครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการูด้าอีเกิลการูด้าฟีนิกซ์แล้วก็ Shining Sword Breaker นะครับหวังว่าท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคลับของการ์ตูนเรื่องครัชเกียร์ก็จะนึกถึงย้อนหลังย้อนวัยกับท่าไม้ตายนี้กับครัชเกียร์คันนี้นะครับผมว่ามันมีเรื่องราวอะไรยังไงที่ผมหยิบยกขึ้นมาคุยให้ฟังบ้าง แล้วก็ถ้ามีประเด็นอื่นๆนอกจากนี้ที่ท่านผู้ชมอยากพูดคุยก็สามารถมาคอมเมนต์เสริมเพิ่มเติมกันได้ตามสะดวกเลยนะครับและแน่นอนว่าพอครัชเกียร์ของโคยะมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีครัชเกียร์ของคุโรโดะเคียวสุเกะแล้วก็จิโร่ต่างๆนานาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนครับก็รอติดตามกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ